สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวเกม อะไรเอ่ยซัดอะไรไม่รู้นะครับนะคล้ายๆเกม Among Us เลย นะครับนะเป็นสภาพเข้ามาในเกมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนะ จะมีเกมให้เล่นอยู่กับบอทอยู่ประมาณ5ตา ผ่าน5ตาไปก็เล่นอยู่กับคนนะครับนะ นี่นะครับ เล่นง่ายครับ เข้าไปเล่นก่อนเลยครับ ภาพเอฟเฟกต์สวยมากครับ เป็นภาพ 4D ครับ ภาพ 4D แต่นี่นะครับนะโคตรดี ผมได้เป็นผู้นำนายดวงนะครับนะ โอเค ตัวเกมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเล่นแบบสายไหนสายไหน นี่นะครับนะเพื่อนผมเองครับ โอเค นี่สีขาวเพื่อนผมเองนะ ผมคือคนที่เชื่อใจสีขาวได้ที่สุดนะครับนะคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ อุ้ยเฮ้ยมืดแล้วครับมืดแล้วมืดแล้ว ผมต้องหนีก่อน ทุกคนครับจะมี quest หลายอันให้ทุกคนเล่นนะครับนะ เกมนี้ผมบอกได้เลย ทุกคนต้องโหลดนะครับ เกมนี้สนุกมาก มีผู้เล่นมากด้วยนะครับนะ เล่นไม่เบื่อด้วย ต้องโหลดมาเลยนะครับนะ เกมนี้สนุกเชื่อผมเถอะ เกมนี้เล่นง่ายนะครับนะ มีหมอด้วยครับ มีหมอด้วย รอหมอก่อน นี่นะครับนะ สนุกมากเกมนี้บอกได้เลย มี quest ให้เลือกมากกว่า 30 quest แต่อันแบบไม่ไปสนปนเปกันนะครับนะ quest แต่ละอันนี่แบบเป็นแยกเป็นอย่างเป็นอย่างเลยนะครับนะ ไม่เหมือน quest แบบเกม Among Us นะครับ เกมนี้ดี นะครับนะ เกมนี้นะครับนะ มีเพื่อนให้เล่นนะครับนะ เกมเนี้ยสามารถรีวิวได้ เนี่ยเพื่อนผมเองครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับนะ ทุกคนฝากกดไลค์ผมให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อนผมกำลังทำ quest อยู่นะครับนะ มาแล้วนะครับ ทุกคนแบบโหวตถึงกับโหวตได้นะครับนะ ตอนนี้นะครับผมได้เปิดไมค์เลยนะครับ
ชมพูเป็นฆาตกร
วิธีการเปิดไมค์ก็กดตรงนี้เลยนะครับนะ
แฮกเกอร์นะ กูรู้นะมันเป็นแฮกเกอร์
กดพูดตรงนี้นะครับนะ
ครับ
ครับมีหมอครับโหวตทำไมครับ
กดพูดตรงนี้นะครับนะ แล้วเราสามารถพูดกับเพื่อนได้โอเคไหมครับ
เลย คุณนั่นแหละ
ถ้าเกิดเกมนี้แบบเล่นง่ายครับ โหลดมาเยอะๆเลยนะครับนะแล้วถามเพื่อนได้ด้วยนะครับ ว่าใครเป็นใครเป็นครับ เกมนี้โหลดมาเลยครับ ทุกคนครับ
ชมพูครับสีชมพู
เปลี่ยนเลยเยี่ย
ใช่ครับ จะมีเพื่อนบางคนด้วยนะครับนะ
เหี้ยด้วย
นี่นะครับนะสีน้ำตาล
อ๋อเมื่อกี้เราเล่นกับน้องเราอยู่เมื่อกี้เราเล่นกับน้อง
ผมคิดว่าผมสงสัยสีเขียวนะครับนะ มีเสียงเพื่อนผมนะครับนะเสียงเพื่อนผมเขาพูดเยอะ
โอเคสีชมพูเป็น
ตอนเด็กจะตาย
นี่ครับนะ สีชมพูได้ไปแล้วนะครับนะสีชมพูไปไหน เรียบร้อยสีชมพูแตก น่าถูกด้วยสีชมพูเป็นครับน่าเพื่อนผมเก่ง
ไม่ ใช่
บอกแล้วครับเกมนี้เล่นง่ายครับ เล่นง่ายเป็น impostor ก็ง่ายด้วยนะครับนะไม่เหมือน Among Us
ส้มกับ
Among Us เป็นยากใครทักมาวะเนี่ย นะครับนะโอเค ถ้าเกมนี้แบบใช้ความจำแค่นิดเดียวครับไม่ใช้เยอะและเกมนี้เป็นภาพ 4D 5D นะครับนะ เป็นเกมที่ดีมาก นี่มี quest เปิดประตูด้วยนะครับนะ ผมแนะนำเลยโหลดเกมนี้มาเชื่อผมเถอะ สามารถ PC ก็เล่นได้นะครับในคอมก็เล่นได้โทรศัพท์ก็เล่นได้ ไม่เชื่อถามเพื่อนผมดูนะครับนะ นี่มี quest นี้ด้วยนะครับนะ quest แต่ละอันนี่ไม่เหมือนกันครับแล้วแต่เครื่องมืออุปกรณ์นะครับนะ นี่ เล่นง่ายนะครับ ดีที่ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ map แต่ละ map เป็นภาพ 4D 5D quest ก็ทำง่ายแต่บาง quest นี่ทำยากอยู่บาง quest นะครับ impostor ก็จับได้ง่ายด้วยนะครับนะไม่ยากนะทุกคนนะ นี่ครับสีขาวครับผมคนที่เชื่อใจสีขาวนะครับนะ สีขาวสีขาวพูดหน่อยพูดหน่อย ทุกคนนั้นเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ผมคิดส่วนตัวผมคิดว่าสีขาวน่าจะไม่ใช่นะครับนะ สีขาวน่าจะไม่ใช่ ผมขอมาตรงนี้ก่อนนะครับนะ ทำ quest ก่อน โอเค แต่เกมนี้จะกินแบตนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ต้องลดแสง โอเค สีส้มหรือเปล่าสีส้ม สีขาวหยุดก่อนสีขาว
ไงเหรอ
หยุดก่อนหยุดก่อน โอเค สีขาวเป็นอะไรอ่ะ สีขาวเป็นโจ๊กใช่ไหม โอเค สีขาวคือคนดี ต่อไปผมขอสีส้มนะสีส้ม สีส้มก็คนดีสีส้มคนดี ไปที่ห้องอันนี้ก่อนดีกว่า มาตอนนี้ครับ เกมนี้สามารถเปิดไมค์พูดแบบพูดเล่นเดี่ยวได้ด้วยนะครับนะ สีเขียวอาจจะเป็นก็ได้เพื่อน สีส้มไม่ใช่อะ ถ้าเกิดสีขาวเป็น สีขาวไม่ใช่สีขาวเป็นโจ๊ก พูดผิด สีส้มไม่ใช่ สีน้ำเงินก็ไม่ใช่ เราก็ไม่ใช่
แต่เป็นเพื่อนกับเขียว
เราคิดว่าสี เราคิดนะ เราว่าสีเขียวอ่ะ สีเขียวน่าสงสัย สีเขียวกับสีน้ำเงินนะน่าสงสัย งั้นขอเลือกสีน้ำเงินก่อนเลย สีน้ำเงินหาย ผมขอเรียกสีน้ำเงินครับ เพราะว่าผมไม่เห็นสีน้ำเงินเลยนะครับนะ ทุกคนนะ เราสามารถพิมพ์แบบนี้ด้วยนะครับนะ น้ำเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็กดแบบนี้ น้ำเงิน กดเข้าไป แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้นี่ก็ได้แล้วนะครับนะ
ผมเป็นโจ๊กของตานะ
เราจะโหวตก็เหมือน Among Us เลยนะ แบบนี้ แบบนี้ นี้ นี้ แล้วก็ปึ๊บ ได้เลย โคตรง่ายครับนะ นี่อ่ะจะคำตอบก็ หาได้สบายๆครับ
เพราะว่า
เกมนี้เล่นง่ายง่าย ตอนนี้ผมจะเล่นชนะให้ดู ทุกคนครับผมก็แพ้ไปเรียบร้อยนะครับนะ สีเขียวเขาเล่นเนียนนะ เก่งมากเพื่อน เก่งมาก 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 นี่ครับนะ เกมนี้มันมีความสามารถที่จะมีกล่องด้วยนะครับ กล่องให้เราตลอดของฟรีครับนะ นี่ใครก็ชอบนะครับของฟรี
ไม่ฮะหนังปั๊มโคตรมัน ดู
เล่นง่ายครับ ตัวเกมก็เราสามารถดูทีหลังด้วยนะครับ ว่าใครเป็นใครไม่เป็นเนาะ เราสามารถเอาอีกรอบก็ได้หรือกลับห้องโถงของเรานะครับ
จังอะเดี๋ยว
ผมขอกลับห้องโถงนะครับ ที่เพื่อนผมมันเสียงดังนะครับนะ นี่แอดชื่อผมมาได้เลยนะครับนะ ชื่อผม อายุ ประเทศนะครับนะ โอเคครับ นี่เพื่อนทั้งหมดของผมก็มีประมาณนี้นะครับนะ นี่ประมาณนี้ ก็ขอเวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับนะ บ๊ายบายครับ